ทิศร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นคำว่าตะวันตกก็คือตะวันตกเฉียงเหนือตัวนี้ถือว่าเป็นดาวร้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความวิบัตินะเป็นดาวห้าครับดาวห้าคือดาวร้ายตัวร้ายเลยนะครับเป็นธาตุดินอยู่ระหว่างองศาที่ สองเก้าสองจุดห้า ถึงองศาที่ สามสามเจ็ดจุดห้า นะครับก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุร้ายแรงเฉียบพลันสูญเสียทรัพย์สินเงินก้อนโตนะครับจะเกิดปัญหาต่างๆรวดเร็วมากมาอย่างไม่คาดฝันสายฟ้าฟาดเลยนะครับเราจะต้องดูแลทิศนี้นะครับให้สะอาดโปร่งโล่งนะนิ่งๆห้ามเคลื่อนไหวนะครับห้ามของมีคมของแหลมๆวัสดุไวไฟธูปเทียนต่างๆงดได้งดนะครับทิศที่คาบเกี่ยวในทิศนี้ก็คือทิศอสูรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับระหว่างองศาที่ สองแปดห้า ถึงองศาที่ สามหนึ่งห้า นะห้ามเคาะตอกเจาะขุดนะครับทำให้เกิดเสียงดังสั่นสะเทือนนะครับถ้าเราจะซ่อมแซมทิศของบ้านต่างๆก็ให้หยุดเลื่อนไปก่อนได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้จริงๆก็หาสินแสนะครับที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะครับไปดูฤกษ์แล้วก็ไปทำในทิศที่สะดวกก่อนนะครับ ครับสำหรับในเรื่องของทิศนี้เนี่ยเราไม่แนะนำให้ไปนั่งไปนอนไปทำกิจกรรมบริเวณทิศนี้นะจะมีปัญหาต่างๆอย่างที่บอกครับนะวิธีการเสริมครับก็คือไปหาซื้อน้ำเต้านะน้ำเต้าสีทองตามเน็ตเยอะแยะเลยนะครับน้ำเต้าสีทองขนาดใหญ่นะสิบนิ้วนะสิบนิ้วเอาไปวางทางทิศนี้ไปแขวนดูฤกษ์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวที่จะมาแก้ตัวนี้ได้เขาเรียกว่าอ่างเบญจพูดนะก็คือเอาอ่างนะครับที่เป็นอ่างเซรามิกก็ได้นะครับอ่างดินเผาก็ได้นะครับใส่น้ำเกลือนะใส่น้ำเกลือเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เหรียญโลหะเหรียญบาทก็ได้ครับเหรียญบาทนะหกเหรียญนะเดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูทำได้ทำตามนะครับแล้วก็เติมน้ำอย่าให้ขาดเดี๋ยวมันก็จะมีเขาเรียกเกลือปีนขึ้นมาบ้างนะครับทางฮวงจุ้ยเขาถือว่าเขาเรียก ซับสิ่งร้ายๆขึ้นมาปีปีนขึ้นมาแล้วก็เอาไปทำความสะอาดใส่ใหม่ปรับใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกครั้งนะถ้าน้ำหมดก็เติมซะเปลี่ยนซะนะครับ